ครับวันนี้พาท่านสวนะครับท่านที่ปรึกษาคนใหม่ของแพทยสมาคมนะครับมาเยี่ยมชม นำชมครับอันดับแรกนะครับตรงกลางเนี่ย จะเป็น เรื่องราวของแพทยสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับทั้ง ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศในความร่วมมือระหว่างแพทยสมาคมนี่ครับอเมริกา
ครับ โคเรีย
โคเรียนออสเตรเลียจีนนะครับสิงคโปร์แล้วก็ของที่ระลึกเวลาเราเราทำงานร่วมกันนะครับนะครับ มาเรื่อยๆเนาะครับแล้วก็นี่ ครับ อันนี้ครับห้องห้องประชุมห้องเนี้ยน้องอายลองมาถ่ายตรงนี้นะครับเป็นห้องประชุมที่ใช้ชื่อว่าห้องประชุมท่านอาจารย์ประเสริฐกษัตริย์ทองโอสถ นะครับนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น ของจากต่างประเทศแล้วก็แล้วนี่เป็นเรียกว่าสร้อยสังวาล สร้อยสังวาลประจำตัวท่านนายกแพทยสมาคมเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมัยท่านอาจารย์ขจิตชูปัญญานะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเวลาเราทุกวันเดือนมกราครับการประชุมใหญ่สามัญประจำปีก็จะมีการทุกสองปีครับจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งท่านนายกก็จะมีการมอบสร้อยสังวาลเนี่ยให้นายกท่านนายกคนใหม่
อืม อ๋อ
อ่าครับมาดู
แสดงว่านี่ยังอยู่
ใช้จริงอยู่ใช้จริงอยู่ก็จะเก็บรักษาไว้
โอ้โห โอ้โห
ครับแล้วก็อันนี้ครับโอ้สมัย
ขนลุกตลอดเลย ขนลุกตลอดเวลาเลย
สมัยนี้เอาซูมต้องซูมนี่ลองซูมลองมาซูมตรงนี้นะซูมเลยนะ
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
อันนี้ นี่คือพินนะครับ พินหรือว่า อ่าทางนี้นะอันเล็กอันเล็กอีกอ่าเนี่ยครับนี่คือพินนะครับเป็น
โอ้โห
สัญลักษณ์ของแพทยสมาคม แห่งกรุงสยามแล้วก็เป็นแห่งประเทศไทยในในปัจจุบันแล้วก็อันนี้คือในสมัยยุค เก้าสิบ นะครับเราจะเห็นว่ามีตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานสำคัญเนี่ยนะครับทั้งของรัฐของอะไรอย่างเงี้ยครับแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยก็มีตราสัญลักษณ์ที่ติดหน้าหน้ารถ
โอ้โห
นะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยในรอบครบรอบหนึ่งร้อยปีแพทยสมาคมเกิดขึ้นมานะครับในเดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่อย่างที่เรียนในห้องประชุมครับผ่านมาครบหนึ่งร้อยปีครับก็ได้มีการจัดทำการที่ระลึกแล้วก็ออกมาเป็นตราสัญลักษณ์นี้นะครับคือเลขหนึ่งแล้วก็โลโก้ของแพทยสมาคม ในอดีตนะครับคือแพทยสมาคมสยามแล้วก็แพทยสมาคมปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยแพทยสมาคมครบรอบหนึ่งร้อยสี่ปี
ครับ
ครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นเอกสารวิชาการ นะครับที่มีโลโก้แพทยสมาคม
อือหือ
นะฮะแต่เล่มที่น่าสนใจที่สุดคือเล่มนี้ นี่เล่มนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล่ม เล่มมันจะอยู่ตรงประมาณ
จากรู้
แถวๆเนี้ย
นะครับ
เป็นแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยกว่าอะไรเงี้ยแบบคือเก่าแก่มากเลยอ่ะ
โอ้โห เก้าสี่นี่สามสี่
อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณประมาณอย่างเงี้ยฮะคืออยู่แถวๆโซนเนี้ยจะเก่าแก่มากนี่คือเก้าสี่เก้าห้า
เนี่ยสามสี่ สามสี่
เก้าสาม
สามห้า
อ่าสองห้าเนี่ยฮะซีรีส์จะอยู่ประมาณเนี้ยครับคือเก่าแก่มากแล้วแล้วเราเก็บรักษาไว้ในห้องที่รักษา
โอ้โหเก่ามาก โอ้โห
ความเย็นรักษาอะไรเพื่อให้หนังสือเนี่ยยังเป็นหนังสือที่ที่ที่ดีอยู่ ครับผม
ในใน สองห้า
<laughs>
นี่สองห้านี่นี่เก่ามากนะ หนึ่งเก้าสองห้าสองห้า
ใช่
โอ้โห
อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วห้องห้องนี้จะเปิดให้ให้ให้แขกที่เป็น ตัวแทนแพทยสมาคมนานาชาติเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชม
สองพัน ปีนี้สองพันยี่สิบ
ครับ
ห้าก็ร้อยปีอ่ะ
ครับ ท่านท่านสวเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ร้อยปี โอ้โหขนลุกตลอดเวลา <laughs> โอ้ยขนลุกตลอดเวลาเลยครับเนี่ย
ตลอดเวลา
ใช่ครับโอ้โห ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับแพทยสมาคมครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณมาก